สวัสดีค่ะ หมอพึ่งนะคะ Content Creator ประจำช่อง YouTube หมอหมาหมอแมวนะคะ หมอเชื่อว่าทาสแมวมือใหม่หลายๆท่านที่รับลูกแมวมาเลี้ยงใหม่เนี่ยน่าจะเคยเจอปัญหาลูกแมวท้องเสียกันมาบ้างนะคะ โดยปัจจัยที่ทำให้น้องแมวท้องเสียเนี่ยมีอะไรบ้าง เราจะดูแลปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้ยังไง และมันจะมีวิธีการรักษายังไงได้บ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามกันได้เลยค่ะ สำหรับปัญหาลูกแมวท้องเสียหมอเชื่อว่าเป็นปัญหาคลาสสิกของคนเลี้ยงแมวเลยนะคะ โดยลูกแมวเนี่ยมักจะท้องเสียในช่วงที่มีการหย่านม มีการย้ายบ้าน อันนี้เจอได้เยอะมากๆเลยนะคะ โดยช่วงเวลานั้นมักจะเป็นช่วงที่ลูกแมวมีความเครียดนะคะ จากการเปลี่ยนสิ่งแวดล้อม เปลี่ยนอาหารต่างๆ และประกอบกับเป็นช่วงที่ภูมิคุ้มกันจากแม่เนี่ยลดลงนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงอายุประมาณ หกถึงแปด สัปดาห์เนี่ยลูกแมวมีภูมิคุ้มกันเหลือน้อยมากๆจากแม่ ถ้ายังไม่ได้รับวัคซีนเข้าไป ในช่วงนี้ก็เลยเจอว่าลูกแมวอาจจะติดเชื้อง่าย แล้วก็มีอาการท้องเสียอาเจียนได้ง่ายนะคะ แต่ภาพรวมนะคะ หมอขอสรุปรวมปัจจัยหรือว่าสาเหตุที่ทำให้ลูกแมวท้องเสียออกเป็นสองกลุ่มหลักๆด้วยกัน สาเหตุแรกนะคะ จะเป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับอาหารนะคะ ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับอาหารเนี่ยก็ยังมีแยกย่อยไปอีกนะคะ อย่างเช่นการ หย่านมลูกแมวเร็วเกินไปนะคะ ไปเริ่มให้อาหารเร็วเกินไป ลูกแมวโดยปกติก็จะเริ่มเริ่มหย่านมให้อาหารเปียกของลูกแมวได้ที่อายุประมาณ หนึ่ง เดือนหรือ สี่ สัปดาห์นะคะ แล้วก็หย่านมสมบูรณ์ได้ที่อายุ หนึ่ง เดือนครึ่งหรือว่า หก สัปดาห์ แต่ถ้าอย่างบางบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ไปเริ่มให้อาหารที่ลูกแมวอายุน้อยๆกว่านั้นนะคะ สัก สองถึงสาม สัปดาห์เริ่มไปให้ข้าวไปให้อาหารเปียกอาหารเม็ดแล้วอะไรเงี้ยลูกแมวยังไม่มีน้ำย่อยที่จะไปย่อยอาหารแข็งๆเหล่านั้นได้ ก็จะท้องอืดท้องเสียได้นะคะ หรืออย่างบางบ้านมีการหย่านมตรงตามช่วงวัยเลยนะคะ เริ่มให้อาหารตั้งแต่อายุประมาณ หนึ่ง เดือนกว่า แต่ว่าไปเริ่มโดยให้อาหารที่ไม่ค่อยเหมาะสม อย่างเช่นไปให้อาหารเม็ด หรือว่าไปให้ข้าวคลุกต่างๆแบบนี้นะคะ คือบางทีน้องแมวเนี่ยยังมีน้ำย่อยในทางเดินอาหารเนี่ยไม่พอที่จะมาย่อยอาหารแข็งๆเหล่านี้นะคะ เพราะถือเป็นอาหารที่ย่อยยากเนาะ ก็ทำให้ท้องอืดท้องเสียเช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่กำลังหย่านมหมอแนะนำว่าให้เป็นกลุ่มของอาหารเปียกสำหรับลูกแมวก่อน อันนี้ก็จะเหมาะสมกว่านะคะ และอย่างบางกรณีนะคะ พ้นช่วงเวลาที่หย่านมมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เจ้าของก็ เลี้ยงลูกแมวโตมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว แต่เกิดการเปลี่ยนอาหารฉับพลัน เปลี่ยนอาหารรวดเร็วเกินไป ไม่ได้มีช่วงระยะเวลาปรับอาหารก่อน แบบนี้ก็ทำให้ลูกแมวท้องเสียได้เช่นกันนะคะ เนื่องจากว่าตัวของ ทางเดินอาหารของแมวมีจุลินทรีย์เนี่ยไม่มากเท่าในคนนะคะ เพราะฉะนั้นการปรับเปลี่ยนอาหารแบบฉับพลันก็จะทำให้มีการท้องเสียได้นะคะ นอกจากนี้ปัจจัยจากอาหารที่ไม่สะอาดปนเปื้อนเชื้อต่างๆ รวมไปถึงปนเปื้อนสารพิษจากเชื้อราอาจจะเป็นอาหารเก่าเก็บนะคะ ก็ทำให้น้องแมวเนี่ยมีอาการทางเดินอาหารอาเจียนถ่ายเหลวได้เช่นกันค่ะ สำหรับปัจจัยในส่วนที่สองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการติดเชื้อโดยตรงเลยนะคะ โดยเชื้อโรคที่สามารถจะติดในน้องแมวแล้วก็ทำให้ท้องเสียได้เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะติดผ่านจากการที่น้องแมวเนี่ยไปรับเชื้อโรคที่อยู่ในอุจจาระที่ปนเปื้อนอยู่ในสิ่งแวดล้อมหรือว่า ติดมาจากตัวแม่นั่นเองนะคะ โดยเชื้อตัวแรกก็คือเรื่องของพยาธินั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพยาธิตัวกลมนะคะ ก็ถ่ายทอดจากอุจจาระแม่โดยตรงเลย บางทีลูกแมวกินนมแม่แมวแบบนี้ก็รับเชื้อมาเลยนะคะ แล้วก็พยาธิอีกกลุ่มหนึ่งคือตัวตืด อันนี้ก็ติดมาจากแม่ก็ได้ หรือติดมาจากตัวอื่นก็ได้ แต่ว่าจะมีพาหะก็คือตัวหมัดนะคะ ที่จะนำเชื้อพยาธิตัวตืดมา ซึ่งก็เป็นพยาธิที่พบบ่อยเช่นกันในแมว นะคะดังนั้นแล้วนะคะ ถ้ามีปัญหาการติดพยาธิเนี่ย น้องแมวก็อาจจะมีอาการทั้งอาเจียนก็ได้ แล้วก็มีถ่ายเหลวด้วย ถ้ามีการติดรุนแรงมากๆ ก็จะเห็นตัวพยาธิเนี่ยปนออกมากับสิ่งที่อาเจียน แล้วก็ปนออกมากับอุจจาระได้เลยนะคะ วิธีการรักษาก็คือการถ่ายพยาธิ โดยลูกแมวสามารถเริ่มถ่ายพยาธิได้ที่อายุหนึ่งเดือนเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นพยาธิตัวตืด นอกจากมีการถ่ายพยาธิผ่านทางการกินแล้ว ควรจะมีการหยดหลังเพื่อกำจัดตัวของหมัดที่เป็นสาเหตุนำพยาธิตัวตืดมาด้วยค่ะ สำหรับเชื้อกลุ่มที่สองที่เจอการติดบ่อยๆในลูกแมวก็คือเชื้อบิดหรือว่าเชื้อโปรโตซัวนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ติดผ่านทางอุจจาระเช่นกัน โดยการติดเชื้อบิดหรือโปรโตซัวเนี่ยลูกแมวก็จะมีอาการทั้งอาเจียนแล้วก็ถ่ายเหลวได้นะคะ วิธีการที่เราจะวินิจฉัยก็คือเอาอุจจาระนะคะไปส่งตรวจในกล้องจุลทรรศน์เราก็จะเห็นเลยนะคะว่ามันมีเชื้อบิดเชื้อโปรโตซัวเนี่ยอยู่ในอุจจาระ การรักษาเนี่ยก็คือการให้ยาปฏิชีวนะให้ยาฆ่าเชื้อไป โดยเชื้อบิดกับเชื้อโปรโตซัวเนี่ยจะต้องกินยาให้ครบคอร์สนะคะ โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสัก ห้าถึงเจ็ด วัน แต่ว่าถ้าบางตัวติดเรื้อรังก็อาจจะต้องกินนานกว่านั้นสักเล็กน้อยนะคะ ควรจะกินให้ครบคอร์ส ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะกลับมามีอาการเป็นใหม่ได้ซ้ำเรื่อยๆค่ะ เชื้อกลุ่มที่สามนะคะ คือกลุ่มของแบคทีเรียนั่นเองนะคะ โดยแบคทีเรียเนี่ยลูกแมวสามารถที่จะติดจากสิ่งแวดล้อมก็ได้นะ แมวบางตัวเนี่ยอาจจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ค่อยสะอาดนะคะ แล้วก็พอเวลาที่เขาเลียพื้น หรือไปเดินไปย่ำไปนอนกลิ้งในสิ่งแวดล้อมที่สกปรกแล้วมาเลียตัวเลียเท้า ก็ติดเชื้อแบคทีเรียเข้าไป เนื่องจากว่าเขาเป็นลูกแมวภูมิคุ้มกันไม่ดี ก็จะแสดงอาการที่ค่อนข้างรุนแรงกว่าแมวโตนะคะ ทั้งอ้วกทั้งถ่ายเหลวเลย แบบนี้เนี่ยการวินิจฉัยก็ตรวจอุจจาระเช่นกันนะคะ แล้วก็ให้ยาปฏิชีวนะจะเป็นยากินยาฉีดก็ได้ ถ้าไม่มีอาการอ้วกก็สามารถให้ยากินได้เลยค่ะ และกลุ่มที่สี่ อันนี้ค่อนข้างซีเรียสนะคะ เป็นกลุ่มของไวรัสที่ทำให้เกิดอาการท้องเสียในลูกแมวที่เจอบ่อยๆ ก็คือเรื่องของหัดแมวนะคะ หัดแมวอันนี้ซีเรียสถึงชีวิตได้เลย โดยในกลุ่มของหัดแมวเนี่ย ประมาณการกันว่าลูกแมวที่ติดเชื้อหัดแมวโดยที่ไม่มีภูมิคุ้มกันอาจจะมีโอกาสเสียชีวิตได้ถึง เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาการของหัดแมวก็จะมีอาการรุนแรงกว่าการติดเชื้อที่กล่าวมาข้างต้น อาจจะมีอาการอ้วกถ่ายเหลวรุนแรงหรือว่าถ่ายปนเลือดได้เลยนะคะ แล้วก็มักจะมีการติดกันหลายๆตัวในน้องแมวที่เลี้ยงร่วมกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยเรื่องของหัดแมวหรือมีหัดแมวระบาดในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเราควรจะรีบพาไปหาคุณหมอ แล้วก็ทำการรักษาทุกอย่างอย่างเหมาะสมนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มโอกาสการรอดชีวิตให้กับน้องแมวค่ะ แล้วก็ในกลุ่มของน้องแมวที่เริ่มโตเริ่มทำวัคซีนได้นะคะ มันมีวัคซีนป้องกันโรคไข้หัดแมวอยู่นะคะ เมื่ออายุสองเดือนเนี่ยหมอแนะนำว่าให้ไปเริ่มทำเข็มแรกได้เลย แล้วก็ควรไปกระตุ้นซ้ำนะคะ ตามที่คุณหมอนัด คุณหมอจะนัด สอง สัปดาห์ สาม สัปดาห์ สี่ สัปดาห์ก็ควรจะไปตามนัด และในปีแรกก็ควรจะฉีดวัคซีนให้ครบประมาณ สามถึงสี่ เข็มนะคะ เข็มสุดท้ายควรจะฉีดที่อายุ สี่ เดือน หรือว่าอายุมากกว่า สี่ เดือน เพื่อให้มีภูมิคุ้มกันเนี่ยปกป้องน้องแมวได้ค่ะ วิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับน้องแมวท้องเสียนะคะ ถ้าน้องแมวท้องเสียโดยที่ไม่มีอาการอาเจียนร่วมด้วย อันเนี้ยวิธีการปฐมพยาบาลสามารถจะใช้การป้อนน้ำหวาน ป้อนน้ำสะอาด หรือป้อนเกลือแร่ของสัตว์เลี้ยง หรือเกลือแร่ของคนเข้าไปช่วยได้ แต่ถ้าเป็นเกลือแร่ของคนเนี่ยจะต้องดูดีๆนะคะ เราไม่สามารถให้เกลือแร่ของคนที่ให้คนออกกำลังกายแบบนั้นกับสัตว์เลี้ยงท้องเสียได้นะคะ เพราะมันจะยิ่งทำให้แร่ธาตุมันผิดเพี้ยน แล้วก็อาจจะทำให้ท้องเสียมากขึ้นได้ ต้องเป็นเกลือแร่สำหรับคนท้องเสียเท่านั้นที่จะสามารถนำมาหยิบยกมาใช้ในน้องหมาน้องแมวได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นในกรณีที่น้องแมวมีอาการท้องเสียรุนแรงมาก รวมไปถึงมีอาการอ้วกร่วมด้วย ดูซึม ดูโทรม ตัวร้อนมาก อันเนี้ยหมอไม่ได้แนะนำให้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นโดยการป้อนน้ำหวานป้อนอะไรเท่าไหร่ แนะนำให้รีบพาไปหาคุณหมอให้เร็วที่สุด เพราะมีแนวโน้มที่จะติดเชื้อรุนแรงนะคะ แล้วก็ลูกแมวเนี่ยตัวยังเล็กนะคะ ถ้าเกิดว่ามีอาการอ้วกหรือถ่ายหลายครั้งเกินไปก็จะขาดน้ำนะคะ แล้วก็น้ำตาลตกถึงขั้นเสียชีวิตได้ง่ายๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้หมอหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทาสแมวนะคะ ถ้าใครชื่นชอบหมอฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วย และถ้าใครยังไม่เคยกดติดตามช่องหมอหมาหมอแมว Channel หมอฝากกดติดตามเพื่อที่เราจะเป็นเพื่อนกัน แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะสนับสนุนช่องหมอหมาหมอแมวหมอก็ยินดีนะคะสำหรับวันนี้หมอไปก่อนแล้ว แล้วเราพบกันใน อี พี หน้า อี พี ถัดไปนะคะ บ๊ายบาย